เล่นเลยปะ
ฮัลโหล
ไปยางไปแล้วนะกดแล้วนะ
อ่าฮะ
อุ้ยทำไมชุดทุกคนเท่หมดเลยยกเว้นกูวะเนี่ย แจงเคยเล่นใช่ปะ
เคยนานมาแล้ว เกดเป็นไรอะ
ธรรมดาคนค่าเยอะนะ
เราซื้อไว้เยอะไง
อืม
อืม
<laughs>
พรุ่งนี้เรามาเริ่มกันแต่หัววัน
ไอเอ๋อะ กูต้องเอาลูกเข้านอนก่อนมึงก็เล่นรอไปก่อนเลย อืมไม่ได้เล่นนานเนาะ มันแบบว่า มันไม่ไหลเลื้อนเหมือนแต่ก่อนโอ้ยฉันเห็นคนเพียบเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูยังไม่มีปืนเลยเนี่ยเอาจริง
เฮียปืนก็ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูไม่เห็นใครเลยวะ
ทำแล้วมึงไม่ต้องห่วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยมันเยอะจัด
กูฆ่าคนได้
อ้าว กูมีปืนสั้นอะ มึงเสียงรถหรือเสียงเครื่องบินอะ เครื่องบิน
เขา
ไหนวะ
อ๋อเออเออ
ไอ้เหี้ย
บางต้นแม่งทะลุได้บางต้นแม่งทะลุไม่ได้
เออ
อ่ะอันนี้ไม่ได้ ลองอันนี้ไม่อยากลอง
<laughs>
Marked a location.
เฮ้ยมีตีน
เอ้า
แม่กระสุนเขียวเฮ้ยเฮ้ยมีคนนะ เยี่ยมเยี่ยมมองมอง
ขอกระสุนเขียวหน่อยฮะ
เฮ้ยไม่แน่ตอนนี้เราอาจจะได้แชมป์กันนะมึง เดี๋ยวกูรถไปซ้อนเลยวะ ก็คือการขับเข้าซอส
เฮ้ยแต่ เรานะเว้ย วงมาทางเรานะเว้ยเราอยู่ตรงนี้ได้
เยี่ยม
เฮ้ยมันต้องมาอีกหรือเปล่า
สิบเจ็ดคนไง
รวมเรา
อืม
มึงว่าบ้านข้างหน้าเรามีปะ
กูว่าน่าจะมีนะ
เฮ้ยคนคน สามร้อย
ไหน เฮ้ยคนมาเว้ย ไม่มีอีก เฮ้ยหลังหลัง เฮ้ยมันเริ่มมาแล้วนะมึง
เก๋เก๋อะไม่ต้องทำอะไรเลย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ แอบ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 
ไปดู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  มาเร็วไอ้ป้าย
หนึ่งกูโหลดกระสุนอยู่
เราต้องเสือกเว้ย หมดหมดหมดเฮ้ยเฮ้ยมีอีกมีอีก
หมดยัง
อีกตัวหนึ่งโอ้ย ยิงกูทำไมอีเวน
เฮ้ย
หมดยังวะ ดูให้หมดนะข้างหลังอ่ะ
ไม่เจอนะ
กูเสี่ยวมาทางเข่าเนี่ยวะ
เออว่ะเขาตรงนั้นแม่งน่ากลัวจังวะ
หรือเราจะมูฟมาอยู่บนเขาไหม
เอ้ยแต่วงแม่งจะบีบแล้วนะ
เออว่ะ เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย ถ้าเข่าเนี้ยมันได้เลยนะมึง
บ้านข้างหน้าแม่งน่าไปมากเลยอะ
แต่กูว่าน่าจะมีคนนะ ถ้าเราไปเข้าวงกันดีกว่า
เออ มึงถ้าเกิดว่าหมอกเนี้ยเจ็บมากนะเว้ยกูบอกเลย
เข้าวงนะ
เราต้องเข้าวง
เออมึงต้องไปอยู่ฝั่งนู้นแหละ ฝั่งเรามันเตี้ยนะเสียเปรียบ
เฮ้ยระวังระวังข้างหน้ามี
บ้านมีคนปะ
ว่ามี
เออกูว่ามีไม่น่าเหลือหรอก เฮ้ยมันเจอ เอ้ยหรือไม่ใช่วะ
มึงมึงระวังนะ เมื่อกี้เนี้ยตรงตรงร้อยสิบห้ามียิงไอ้ร้อยยี่สิบมียิงกัน
แต่กูจะดูฝั่งนี้นะเพื่อมันมาฝั่งบ้านเรา
เออได้ กูว่าหลังบ้านเนี้ยมีแน่ๆอะ
เฮ้ยมาจริงว่ะมาจริงว่ะเฮ้ย
ตรงไหนวะ
มันมาหลังบ้านเราบ้านที่เราอยู่ มาตัวหนึ่ง
เอ๋ระวัง เฮ้ย ไม่ใช่
เฮ้ยเหลือตัวเดียวไอ้เหี้ย
จริงวะดี
หาเลยหาเลย แต่ระวังตัวหนึ่งเก็บสี่ก็พอ เฮ้ยเดี๋ยวรอวงต่อไปดีกว่าวิ่งหาเลย ใจเย็นก่อนก็ได้
เฮ้ย กูเจอแล้ว
ไหน
เย้
เรียบร้อย
เยี่ยม ไอ้เหี้ยแชมป์
ป้ายครับป้าย
เฮ้ยป้ายเป็นเอ็มด้วย
สุดยอด
แชมป์เฉยงง
แชมป์เฉยไม่ได้ทำอะไรเลยงง